คลิปนี้ก็มาต่อกันที่เปลี่ยนสัตว์เป็นการ์ตูนเวอร์ชั่น2งานเดิมเลยนะคะ อันนี้ปันก็เริ่มลงสีตัวที่2แล้วนะ ตัวนี้คือปันทำนานมากนะคะ เวลารวมๆของงานนี้ในตอนนี้นะคะ ปันใช้เวลาไปประมาณ 37-38 ชั่วโมงแล้วนะ ปันจะลงสีแบบคร่าวๆไปแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นการไกด์เวลาที่จะลงเส้นขนให้ตัวเองนะ ตรงไหนเข้มขึ้นปันก็จะลงสีเข้มขึ้นอีกนะคะ ก็คืองานนี้ลงสีคร่าวๆไปค่อนข้างหลายชั้นเหมือนกัน ตอนแรกปันคิดว่าตัวนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานเท่าตัวแรกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วใช้เวลานานกว่านะ ด้วยความที่น้องมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าตัวแรกนะคะ แล้วก็มีเส้นขนแบบสั้น ก็คือตัวแรกจะเป็นขนแบบยาวเนาะ ตัวนี้จะเป็นขนแบบสั้นนะคะ เวลาฝนเส้นขนเนี่ย ปันก็เลยต้องฝนแบบ เส้นเล็กๆ ไม่ยาวมาก มันเลยใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ และส่วนตัวปันก็รู้สึกนะคะว่าสัตว์ที่มีสีโทนเดียวกันแบบเนี้ยมันจะลงสีขนได้ยากกว่าสัตว์ที่มีหลายสี แต่จริงๆมันก็ยากทั้งคู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบสีเดียวกันมันสร้างมิติได้ยากกว่า แล้วงานนี้น้องก็อ้าปากด้วยนะคะ มีการลง detail ลิ้น detail ในปากอะไรแบบนี้ก็เลยใช้เวลามากขึ้นไปอีก แล้วเวลาลงเส้นขนปันก็จะลงทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตัว แล้วตัวนี้ปันก็ลงเส้นขนหลายชั้นเช่นกันนะ ก็เลยแบบค่อนข้างเหนื่อยมาก แล้วก็คือพักมือค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อยมาก <laughs> ปันพยายามเก็บ detail ให้ได้ทุกจุดเลยนะคะ ก็คือตั้งใจมากจริงๆ ตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ซูม detail ให้ดูใกล้ๆนะ เหลือน้องแมวอีก2ตัว